ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไอด้าจ้ะ
น้องไอด้า
ชื่อ ชื่อจริงชื่อปริยาค่ะ
นะคะ เอาเมื่อกี้น้องไอด้ากำลังจะคุยให้ครูฟังว่าเพื่อนที่น้องไอด้าให้เขียนเส้นลายมือไปนะคะด้วยปากกาแดงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงนะน้องไอด้าลองเล่าสิ
ใช่ค่ะ ลองให้เขาเขียนจากเนินจันทร์ใช่ไหมคะขึ้นเส้นวาสนาจากตรงอะไรนะจันทร์วิปริตอะค่ะครู
อ่าอ่า
ให้ขึ้นหนาแล้วเขา คือเขาก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่ทีนี้ลูกเขาจะเข้าศิลปากรมันต้องเรียนพิเศษก่อนนะคะ
อ่า
อยู่ๆ เขาเป็นจริงๆอะเขาเป็นหมอดูด้วยดูโหรดูไพ่อะไรนะไพ่พรหมยาน
อืมอืม
แกก็เลยมีลูก ทำงานอยู่ที่เกาหลี
อืม
บอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินมาให้ เออก็คงสัก1,000 500อะไรเงี้ยค่ะโอนมา10,000
<laughs>
โอนมาหมื่น ไปมีตังค์ให้ลูกไปเรียนแล้วแล้วก็ ของแกจะผ่อนรถจะหมดแล้วอะค่ะ
อืม
ไอ้บริษัท ไม่ชื่อนะคะเขาดอกถูกมากแล้วเขาก็ติดต่อว่าที่จะ
อืม
กู้ใหม่ไหมเหมือนอะไรนะเหมือนรีไฟแนนซ์ใช่ไหมคะ
เออรีไฟแนนซ์
รี อีกให้อีก250,000นัดทำ สัญญาวันที่ 25นี้เขาบอกโอ้ได้เงินให้ลูกเข้ามหาลัยนะ <laughs> คือมันแบบมันเป็นปาฏิหาริย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ห้นูให้เขาลองเขียนดูเขาบอกเออรู้
ยนี่ ขนาดยังไม่เรียนเลยนะให้เพื่อนลองเขียนยังปังขนาดนี้นี่ต่อไปหนูต้องดังแน่ๆนะคะ
ลองให้เขา <laughs>
เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งครูจะให้ฝากร้านนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ก่อนจ้า